สวัสดีผู้เล่น FIFA Online 4 ทุกๆคน วันนี้ผมมีวิธีการยิงไกลที่ผมคิดว่ามันน่าจะบั๊กมานำเสนอครับ ลูกยิงไกลแบบนี้ใครโดนก็คงจะต้องหัวร้อนเป็นแน่ๆ เพราะว่ามันเหนือความคาดหมายมันเหนือธรรมชาติเกินไป ซึ่งช็อตที่คุณได้เห็นไปนั้น กัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ยิงไกลด้วยเท้าขวา จากระยะนอกกรอบเขตโทษตุงตาข่ายเข้าไปจนเพื่อนร่วมทีมเข้ามาดีใจกันยกใหญ่ สัมผัสสุดท้ายของลูกฟุตบอลที่ออกจากปลายสตั๊ดนั้นค่อยๆโค้งหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปจนอีกฝั่งไม่กดข้ามเพื่อขอดู replay ลูกนี้ เปิดคลิปมาเหมือนจะทำชีวประวัติแม็กไกวร์เลยเนาะ <laughs> ถ้าเกิดคุณคิดว่าไอ้ลูกยิงแม็กไกวร์เนี่ยใครๆก็ยิงได้เดี๋ยวมาดูเวนโรนี่ลูกนี้ครับ หลังจากสลัดตัวประกบหลุดไปแล้วก็ระยะยิงประมาณ 20 กว่าเมตรครับ 20 กว่าหลานะ เพราะว่ากรอบเขตโทษนี่มัน 18 หลาเนาะ มันไกลมากเนี่ยระยะมันไกลจริงๆครับ ดูลูกนี้ของโพสโคครับ ก็เหมือนเดิมครับ จุดเดิมเลยนี่นะ <laughs> เห็นไหมฮะ ผมบอกแล้วว่ามันบั๊ก ดูป็อกบาอีกทีหนึ่งครับ นั่นไงฮะ โอ้โห เอาละโมและขิงมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการยิงแล้วกันนะครับ เป็นลูกยิงไกลซ้ายก้อยนะ ข้อแรกที่สำคัญที่สุดก็คือพื้นที่ในการยิงครับ จะเห็นว่าบริเวณที่ผมได้ขีดไว้นี่คือสามารถยิงได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็กะเอานะครับ จากประสบการณ์ที่ได้ลองยิงมานะ ต่อไปเป็นทิศทางการยิงครับ ให้เราเล็งไปที่เสาไกลนะ เล็งให้แม่นๆด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เน้นตรงนี้เนี่ย มันอาจจะออกหรือว่ามันอาจจะเข้ามือผู้รักษาประตูได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตอนยิงให้กดทิศทางค้างไว้ครับ บวกกับปั่นซ้ายก้อย แล้วก็ยิงพลังประมาณ 2 ขีดครึ่งถึง 3 ขีดนะครับ ขาดเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะ ปุ่มปั่นซ้ายก้อยเนี่ย ถ้าเป็นจอยจะเป็น R2 ครับ แล้วก็ถ้าเป็นคีย์บอร์ดจะเป็นตัว C นะฮะ ตัวที่จะเอามาใช้ยิงแบบนี้ก็จำเป็นจะต้องมีค่ายิงไกลกับพลังการยิงสัก 110 ขึ้นไปครับ แล้วก็พลังแฝง long shot taker นะ อีกอันที่จำเป็นจะต้องมีก็คือ AI ดีๆครับ <laughs> ทำไมผมพูดอย่างนี้รู้ไหมเพราะว่าผมไปเจอนักเตะหลายตัวอยู่เหมือนกันที่มีพลังแฝง long shot taker มีค่ายิงไกลดี มีพลังการยิงที่ดีแต่ยิงไม่ได้เรื่องเลยครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปหามาแล้วเอามาลองยิงวิธีนี้ แล้วเจอว่าตัวไหนมันยิงไม่ดีเนี่ย ผมรบกวนคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ว่าตัวนี้ยิงไกลไม่ดีอย่าไปซื้อ <laughs> เห็นไหมครับว่าวิธีการยิงมันไม่ได้ยากเลยครับ มันเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าเนี่ยลูกบั๊กมันบั๊กแน่ๆ และอนาคตผมว่ามันจะต้องปรับแน่ๆ ลูกนี้หายไปแน่ๆ <laughs> ก็รีบเล่นก่อนเลยนะครับทุกๆคน เห็นไหมเบคแฮมยิงโคตรไกลเลยครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว วิธีการยิงก็ได้บอกไปแล้วนะครับ บอกแบบละเอียดมากๆด้วยเนาะก็ไปลองยิงดูครับ ไม่ต้องถึงขั้นกับฝึกหรอก เพราะว่ามันไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเคยเห็นวิธีนี้ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ครับ แรงคุณจะพุ่งพรวดแบบก้าวกระโดดมากๆ ผมรับรองเลย เพราะมันจะมีอยู่ ID หนึ่งที่ผมเล่นน่ะ ผมเล่นมาตั้งแต่ semi-pro ใช่ไหม ผมยิง 2 ลูกเขาก็ออกกันแล้วครับทุกคน <laughs> จนมาถึงเล่นจนมาถึงประมาณ World Class เนี่ยถึงจะแบบมีคนอยู่สู้ด้วยแต่มันก็แบบโดนแก้เกมโดยการให้นักเตะวิ่งประกบตัวครับแต่ทีนี้ถ้าเราหลุดจากตัวประกบได้อะ มันก็ชิลมากๆนะมันก็จะยิงง่ายอยู่เหมือนเดิมครับก็ถ้าเกิดว่าความสามารถในการเลี้ยงของท่านสูงมากๆเนี่ยผมบอกเลยว่าลูกยิงบั๊กนี้โกงสุดๆนะครับต้องเรียกว่าลูกยิงบั๊กแล้วกันนะครับรีบๆเล่นนะเดี๋ยวผมว่าเอาออกแน่ๆ อยู่ได้ไม่นานหรอกลูกอย่างเงี้ย ดูรูนี่ยิงดิขี้โกงเกิน <laughs> ยังไงเดี๋ยวผมลาไปด้วยช็อตสวยๆอีกสักหลายๆช็อตแล้วกันเพราะผมทำมาเยอะมากๆนะครับ มีจังหวะนี้ นี่ครับมันเป็นข้อดีของการกด R2 อ่ะ เห็นไหมกด R2 มันจะเป็นการบังบอลด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราวิ่งนำอยู่แล้วกด R2 อ่ะเรากดทิศทางแล้วกด R2 เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระแทกออกให้แล้วก็มายิงอีกทีทีหลังอ่ะมันก็ทำให้เราสลัดตัวประกบออกได้ง่ายขึ้นอีก ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นวิธีการยิงไกลไซก้อยแบบบักๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสวัสดีครับ ลืมนักเตะเท้าซ้ายครับ นักเตะเท้าซ้ายเนี่ยพื้นที่ยิงก็เอามาสลับข้างกันเท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากครับ อะเสียงข้อความผมเองไม่ต้องหาครับ ไม่ใช่แชทสาวที่คุณรอหรอกนะ <laughs>